เอากรี๊ดมาพีพีกฤษฏ์ครับ
สวัสดีครับพี่กันสวัสดีครับ ดีใจ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
เดี๋ยวตาไม่สวย ได้ครับ
เดี๋ยวขอทิชชู่หน่อยนะครับ ขอบคุณแทนน้องจริงๆเลย นี่ครับ
พร้อมแล้ว
happy นะ โอเคครับสำหรับทุกคนนะครับขออนุญาตกลับไปนั่งแล้วกันนะครับตามมาตรการในการจัดงานด้วยนะครับทุกคนจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขและสบายใจไม่มีใครว่าเราได้เนาะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆของน้องพีพีด้วย อันนี้ชื่นใจแทนพีพีจริงๆว่ะโอ้อันนี้จากใจเลยแบบชื่นใจมากๆเลยนานแค่ไหนแล้วครับพีพีที่เราไม่ได้เจอพี่ใช้คำว่าคนของเราเยอะขนาดนี้
นานมากๆเลยครับนานมากๆเลยสักพักหนึ่งแล้วครับผม
โอ้มันชื่นใจอ่ะโอ้โห หลังจากได้ร่วมงานกับน้องครับอันนี้เราได้รู้สึกกันอยู่แล้วว่านี่คือ บุคคลที่ คู่ควรกับการถูกรักถูกชื่นชมจริงๆนะครับ และผมว่าน้องน่าจะรู้อยู่แล้ว แฟนคลับของน้องมาตั้งแต่หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าอ่ะ พี่กันยังอาบน้ำลูกอยู่เลยอ่ะเออน้องๆส่งมาให้พี่แล้วว่าแบบเอ้ยแฟนๆของน้องมากันแล้วอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม อะไรนะฮะข้างหลัง โอ้มีปงมีป้าย ขึ้นชื่อว่า ผมอ่านให้ ภูมิใจในตัวศิลปิน พีพีกฤษฏ์ ขอบคุณพี่น้ำหวานขอบคุณพี่ๆขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ โอ้จริงวันนี้เราก็ ผมว่าผมไม่ต้องพูดอะไรว่าทำไมเป็นสาเหตุที่วันนี้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Boom ไอ ซี ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่บำรุงดวงตาของเราบูมไอซี
ครับผม ครับ ดีใจครับพี่กันเพราะว่าตื่นเต้นได้ยินชื่อ
ครับ
The Icon Gift มาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เห็นเตาเอ่อป้ายต่าง
ครับ เออ รู้สึกตกใจตัวเองบ้างไหมฮะว่าเออทำไมเราเต็มประเทศขนาดนี้
ตกใจตกใจเหมือนกันครับเยอะมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อนในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราใช้ชีวิตกับมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอต่างๆ
ครับ ครับผม
ประมาณสักกี่ชั่วโมงต่อวันเยอะไหมฮะ
เยอะมากๆเลยนะครับประมาณแบบหกเจ็ดชั่วโมงเลยพี่กัน
ครับ โอเค นั่นแปลว่าเนี่ยครับเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ในการทำงานสมัยนี้ครับเราใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอเยอะ ไม่แปลกครับว่าทำไมดวงตาของเราจึงถูกทำร้ายโดยไม่รู้ตัว
ครับผม
ถูกไหมครับและตาสวยมากอยู่ใกล้ตาสวยมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
นั่นคือสาเหตุที่ Big Boss ของเราได้เลือกเป็นพรีเซนเตอร์โคตรถูกคนเลยจริงมากได้ลองทานแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบูมไอซี
ครับผมรู้สึกว่ามันทานง่ายนะครับแล้วก็
อ่ะยังไงยังไงเล่าซิกินยังไง
ก็แบบว่า
ฟู่ลงใส่น้ำแค่นี้เองใช่ไหมแล้วมันก็กินได้เลย
ง่ายๆเปิด ใส่น้ำปุ๊บแล้วก็ดื่มได้เลยครับผม
ใช่ครับคือจริงๆแล้วรสชาติก็คือสดชื่นนะครับ ทานง่าย มันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ใช้บำรุงสายตาของเราได้ดีจริงๆเนาะ
ครับแล้วก็พี่รู้สึกว่าตัว
ครับ
ตัวเอ่อแพคเกจจิ้งของเขาครับเราพกไปที่ไหนก็ได้หมายความว่า
ครับ อืมพกพาง่ายใช่ไหม
เราไม่ต้อง อืมไม่ต้องใส่แก้วก็ได้เราแบบอาใส่ขวดน้ำไปเลยหักครึ่งหนึ่งแล้วใส่ไปก็กินได้เลย
อ่าเราไม่กินขวดนะ เราไม่กินขวดนะ เรากินเป็นฟูนะ
เรากินเม็ดฟูเรากินเม็ดฟู
เออ ผมนอกสคริปต์ให้ รู้อยู่แล้ว อยากพูดอะไรกับพวกเขาไหมมารอคุณแต่เช้า เต็มที่
ดีใจดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ที่ที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวตาไม่สวยดีใจดีใจครับผมไม่รู้จะพูดอะไรนะจะขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ
อ่ะปรบมือให้กับน้องหน่อยนะครับ คือตอนนี้ดวงตาของเราในการทำงานจะเจอกับแสงสีฟ้า แสง ยูวีต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมผลิตภัณฑ์นี้จึงเกิดขึ้นมานั่นก็คือ Boom ไอ ซี นะครับ ลดการทำร้ายดวงตาที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับ ป้องกันการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือว่าต้อกระจกได้ การป้องกันย่อมดีกว่าแก้ไขเสมอ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ เหมือนที่เราได้พูดคุยกัน เอาอย่างนี้ครับ ผมว่าวันนี้ใจความมันครบถ้วนอยู่แล้ว ที่เราได้มากกว่านั้นคือความอิ่มเอมใจเนาะ อันนี้พี่ดีใจกับน้องมากจริงๆเลยที่
ใช่ครับ ดีใจดีใจจริงๆครับ
มีคนมารักน้องเยอะขนาดนี้ อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ Boom ไอ ซี กับพี่ๆตัวแทนจำหน่ายรวมไปถึงแฟนๆของน้องพีพีหน่อยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์บูไมซีด้วยนะครับผมเม็ดฟู่บำรุงสายตานะครับก็สำหรับเอ่อพี่ๆทุกคนก็ขอให้ยอดขายแบบปังๆๆกันเลยนะครับผมแล้วก็ปังแบบเวอร์แล้วก็แล้วก็ยังไงฝากบูไมซีสำหรับให้ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือแบบดังที่สุดในโลกให้กับพีพีกฤษฏ์ครับ พรีเซนเตอร์ของ Boom ไอ ซี ของเรานะครับ และในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ได้ถ่ายรูปน้องที่ผมรักมากวันนี้นะผม ผมไม่เคยเห็นน้ำตาน้องแบบนี้เลยต่อให้ร่วมรายการด้วยกันนะเออแต่แต่มันน่าปลื้มใจจริงครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับ เชิญนะครับ เก็บภาพนั้นตรงนี้ได้เลย อีกหนึ่งแฮชแท็กครับ อีกหนึ่งแฮชแท็กของเราคือ The Icon Group ครับ อโพสถ้าได้แล้วยักหน้าบอกผมทีพี่ๆสื่อมวลชนภาพต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการถือ Product นะครับ อย่างที่ผมบอกร้อยทั้งร้อยไม่มีใครสนใจผมเลย ผมจะถือว่าได้แล้วได้แล้วครับ นี่จะน้องรักของพี่ เดี๋ยวนะจิกตาทำไมจิกตาทำไมจิกตาทำไมอ๋อติดติดโอเค กล้องหลักยกมือหน่อยครับขอกล้องหลักยกมือครับโอเค หลังจากภาพนี้ครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ Big Boss Paul ขึ้นมาถ่ายภาพนะครับร่วมกับน้องพีพีนะครับรอสักครู่นะครับ เตรียม product เอาไปด้วยนะครับเอาเรียนเชิญครับ Big Boss Paul ครับ เชิญครับกล้องหลักยกมือนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับทั้งสองแฮชแท็กนะครับ Boom ไอ ซี X พี พี Grid นะครับและแฮชแท็ก The Icon Group ครับจะเห็นว่างานนี้จริงๆและเป็นงานที่เป็นทางการเราก็ทำให้มันอารมณ์ดีได้เพราะ The Icon Group เป็นบริษัทอารมณ์ดีนั่นเองนะฮะฝากไว้ด้วยละกันสำหรับผลิตภัณฑ์ Boom ไอ ซี นะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายถล่มทลายมากจริงๆครับนี่เปิดตัวไปไม่กี่วันใช้คำว่าไม่กี่วันเลยแล้วกันนะครับที่สำคัญมีงานวิจัยรับรองด้วยว่าสารสกัดที่อยู่ใน Boom ไอ ซี ครับสามารถลดอาการอ่อนล้าของดวงตาได้จริงๆนะครับ แล้วภาพต่อไปครับการถ่ายด้วยนะโอเคนะขอถ่ายด้วยนะโอเคการไปยืนข้างข้างนี้น้องแล้วกันโอเคครับ ขออีกหนึ่งภาพครับ ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับผมแล้วก็กลับบ้านกันดีๆนะครับ มาเออ bye bye เบาๆ ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายครับพีพีครับ